สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลง Windows 11 ให้กับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่มีการบูตแบบ Legacy BIOS System นะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่มีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า ที่การบูตแบบ UEFI ไม่ได้ ก็ต้องมาบูตแบบ Legacy นะครับ ถามว่าทำได้ไหม ถ้าอยากลง Windows 11 ก็ทำได้แน่นอนครับ ถ้าท่านเช็คสเปคคอมของท่านแล้วว่าไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะครับ ยังพอไปไหวก็จัดเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูscope ของเนื้อหาในคลิปนี้กันก่อนนะครับ ผมก็พยายามเรียบเรียงเป็นวิธีการเป็นขั้นตอนอยู่ 6 ขั้นตอน เพื่อให้เข้าใจง่ายและทำตามได้ง่ายๆ ตามคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 เลยครับ ท่านจะต้องเตรียมเสียบ USB drive ที่มีขนาดไม่ต่ำกว่า8จิกขึ้นไปนะครับ เสียบไว้เลยครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ แต่ย้ำว่าข้อมูลในนั้นต้องเป็นข้อมูลที่พร้อมทิ้งนะครับ คือในขั้นตอนที่เราสร้าง bootable USB drive เนี่ย มันก็จะ format ข้อมูลเก่าทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ คือเราจะต้องไปโหลดไฟล์ ISO Windows 11 มาจากเว็บ Microsoft โดยตรงเป็นของแท้มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปโหลดกันให้เห็นสดๆเลย ขั้นตอนที่ 3 ครับ คือการโหลดโปรแกรม Rufus มาใช้ครับ อันนี้เราก็จะพาไปโหลดจากเว็บไซต์เลย จะได้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาใช้เลยนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 ครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนื้อหาเราโฟกัสไปที่ตรงนี้เยอะครับ เพราะว่าเราจะสร้าง bootable USB drive ให้บูตในระบบ Legacy ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะต่างจากเดิมนะครับ ที่เราเคยสร้างเพื่อบูตในระบบ UEFI นะครับ ตรงนี้จะต้องบูตให้เหมาะสมกับระบบ Legacy นะครับ ต่อไปครับขั้นที่ 5 ครับคือการสร้างไฟล์ bypass.reg นะครับ เพื่อเอาไป bypass ข้ามนะครับ TPM 2.0 การเช็ค hard disk การเช็ค RAM การเช็ค CPU แล้วก็ Secure Boot นะครับ และสุดท้ายครับขั้นตอนที่ 6 คือเราจะไปลง Windows แบบข้าม TPM นะครับ ให้ลง Windows 11 ได้ในคอมเครื่องเก่าของเรานะครับ คลิปนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ลองไปดูนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางช่วยให้กับท่านที่มีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะครับเพื่อได้ใช้ Windows ตัวใหม่ได้นะครับ โอเค เมื่อเราได้คอนเซปต์นี้แล้ว เราก็จะไปเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลยครับ นั่นก็คือเสียบ USB drive 8 จิกเข้าไปนะครับ ของผมก็เสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ โหลดไฟล์ ISO จาก Windows 11 นะครับ แล้วก็ไปที่ Google เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า load Windows 11 นะครับ แล้วก็คลิกที่ www.microsoft.com เลยนะครับ โอเค ก็จะนำเรามาสู่หน้าต่างนี้เขาก็บอกเลยว่ามี 3 ตัวเลือกนะครับ ซึ่งผมก็อธิบายไปบ้างแล้วในคลิปกันก่อนไปดูได้นะครับ
Okay.
เราเลื่อนลงมาตัวล่างสุดเลยครับ คือเลือก Download this image Windows 11 ISO ตรงนี้นะครับ กดคำว่าเลือกดาวน์โหลด แล้วกด Windows 11 ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดครับ จากนั้นก็จะมีให้เลือกภาษาครับ คราวนี้ผมจะลองเลือกภาษาอังกฤษธรรมดาแบบ United States นะครับ แบบนี้นะครับ ปึ้งนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากับคีย์บอร์ดเวลาลง Windows แบบคลีนนะครับ ต่อมาครับ กดยืนยันครับ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นมาให้โหลดเป็น 64 บิตดาวน์โหลดนะครับ กดเลยครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ท่านที่บ้านแล้วนะครับ ว่าจะโหลดได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่อยากตัดคลิปนะครับ อยากให้เห็นกันสดๆไปเลยนะครับ ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ก็ช่างนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ท่านยังเป็นจานหมุนอยู่เนี่ย ขอให้เปลี่ยนเป็น SSD จะได้ความเร็วความไวที่ดีกว่าแน่ๆนะครับ รัน Windows อะไรก็จะไวขึ้นนะครับ ไวขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยจบขั้นตอนที่ 2 ครับในการดาวน์โหลด Windows 11 ของเรานะครับ ต่อไปครับไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ครับ คือเราจะโหลดโปรแกรม Rufus มาช่วยนะครับ ก็ไปที่ Google เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์คำว่า Rufus ลงไปนะครับ แล้วก็คลิกที่เว็บไซต์ของเขาเลยครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาหน้าต่างด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด เวอร์ชันปัจจุบันเป็น 3.16 ขนาด 1.1 เมก แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ Rufus 3.16 นะครับ คลิก แล้วก็กดตรงนี้ปิดไป แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่าดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยไวมากนะครับ โอเค ปิดหน้าต่างไปได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ 3 ขั้นตอนแล้วครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ครับสำคัญครับ ดูตรงนี้ให้ดีครับ คือสร้าง bootable USB drive สำหรับ Legacy BIOS System นะครับ โอเค เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ 2 อย่างนี้นะครับ เปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมาก่อนเลยครับ กด yes ครับ จากนั้นจัดระเบียบหน้าต่างนิดนึงนะครับ วิธีที่ผมใช้ประจำก็คือ drag and drop ครับ คือลากไฟล์ ISO ของ Windows 11 ที่เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้มาวางบนหน้าต่างของ Rufus เลยครับ ปึ้ง วางเข้าไปปุ๊บ ระบบมันก็จะกำหนดเป็น GPT เป็น partition แบบ GPT ที่ใช้คู่กับ UEFI แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราจะใช้กับการ boot BIOS แบบ UEFI ปกติที่ Windows 11 กำหนดมานะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนครับ ให้แตกต่างนะครับ เราจะเปลี่ยนไปใช้กับการ boot แบบ Legacy นะครับนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น MBR ครับ จากนั้นตรงนี้ถ้าของใครซ่อนอยู่ก็คลิกโชว์ออกมานะครับ แล้วก็ติ๊กตัวเลือกที่ 2 ด้วยครับ สรุปตัวเลือกที่ 2 กับตัวเลือกที่ 3 เราต้องติ๊กนะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็สามารถตั้งชื่อได้ครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น Windows 11 64 bit Legacy Boot เพื่อให้จำง่ายนะครับ ว่าตัวนี้คือ USB ของเรา จากนั้นครับเราก็กด Start เลยนะครับ อย่าลืมนะว่าผมให้เสียบ USB ตั้งแต่แรกแล้วนะครับดังนั้นจะไม่มีปัญหานะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ 16 กิกก็คือ USB ของเราครับ โอเค ไปต่อกันเลยครับ กด Start ครับ กดโอเคครับ ตรงนี้แนะนำให้เป็น USB แบบ 3.0 นะครับ ก็จะได้ความเร็วที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครใช้ 2.0 ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่อาจจะช้าหน่อยครับ ตรงนี้เราทำได้อย่างเดียวก็คือรอนะครับ จริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบการรอคอยใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริงเราก็มักจะพบว่าเราต้องรออยู่บ่อยๆครับ <laughs> โอเค ขั้นตอนที่ 4 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด close เลยครับ จากนั้นครับเราไปสู่ขั้นตอนที่ 5 ครับ การสร้างไฟล์ bypass.reg นะครับ โดยเริ่มจากการเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปข้อความที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้มาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ save as ครับ ตั้งชื่อเป็น bypass แล้วกันนะครับ dot ครับ reg นะครับ แล้วก็ไปที่ flash drive ของเราครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟไว้ใน flash drive ของเราเลยนะครับ จะได้หาง่ายนะครับ คล่องตัวในการใช้งานนะครับ เซฟเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปได้เลย คราวนี้เราลองไปดูว่ามาแล้วหรือยัง เซฟถูกไหมนะครับ ไปตรงนี้เลยครับ เราก็จะเห็นว่าไฟล์ bypass ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ พร้อมใช้แล้วนะครับ โอเค แบบนี้แปลว่าทั้ง 5 ขั้นตอนนี้เราทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จะช้าหน่อยก็ตรงสร้าง bootable USB นี่แหละนะครับ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เราลองไปชมการทดลองการลง Windows 11 ให้กับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าแบบ Legacy BIOS ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเจอปัญหาอะไรเราก็จะได้แก้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เราเสียบ USB ที่เป็นตัวช่วยติดตั้ง Windows 11 แล้วจะทำการเริ่มติดตั้ง Windows 11 ตามระบบปกติครับ เราก็เริ่มจากการกดเปิดเครื่องเลยครับ แล้วก็กด F2 ย้ำๆนะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่า BIOS ให้มัน boost จาก USB ของเรานะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อของเมนบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับ ส่วนมากก็กด F2 ครับ นั้นเลื่อนลงมาที่ boot นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเลือกเป็น legacy mode ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อตั้งค่าให้ boot จาก USB แบบ Legacy Mode แล้ว ผมก็จะเข้ามาเลือกให้มัน boot จาก USB อีกทีนึงครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยครับว่าตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวสีเหลืองข้างบนเนี่ยนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีขาวหมดนะครับ ตัวบรรทัดด้านบนนะครับ ก็จะเขียนว่า boot mode is set to legacy เห็นไหมครับ ส่วน secure boot เนี่ยก็ off แล้วนะครับ แต่สเปคจริงๆ มันก็ยังไม่ผ่านขั้นต่ำที่ Windows 11 ต้องการนะครับ เพราะตอนนี้เป็น Dell Core i5 Gen 3 นะครับ โอเค อันในแถบที่เขียนว่า Legacy Boot ผมก็จะให้มัน boot จาก USB จะเลือก Enter จากตัวนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ boot ได้แล้วขึ้นมาเป็นรูปหน้าต่าง Windows แล้วสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาใจสาวกที่ใช้ BIOS รุ่นเก่าที่ยังเป็น Legacy อยู่นะครับ ที่ยังไม่สามารถ boot แบบ UEFI ได้ แต่ดูแล้วว่าสเปคไม่ขี้เหร่สามารถลง Windows 11 ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการสร้าง USB แบบ Legacy BIOS แบบนี้แหละนะครับ มา boot แล้วมันก็จะ boot ให้ติดตั้ง Windows 11 ได้นะครับ โอเค นี่คือผ่านขั้นตอนการ boot แบบ Legacy มาแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูขั้นตอนถัดไปนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ เราโหลดอะไรมาจาก Microsoft เนี่ยนะครับ ก็จะได้อันนั้นนะครับ อันนี้ผมโหลดแบบ United States มา ก็จะได้เป็น English แบบ United States นะครับ การปรับตั้งค่าเรื่องของ Time Currency Format อะไรพวกนี้ไปทำทีหลังได้ ผมก็เลือกตามมาตรฐานตรงนี้ไปก่อนนะครับ กด next แล้วก็กด install ครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้ให้ใส่ activate นะครับ ก็ถ้าเรามีรหัสแล้วก็ activate ด้วยรหัสได้เลย ถ้าไม่มีก็กด I don't have a product key ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเลือกก็แนะนำให้เลือกเป็น Windows 11 Pro นะครับ แบบ 64 บิต เห็นไหมครับ แล้วก็กด next นะครับ ลุ้นกันครับว่าสเปคคอมเราไม่ผ่านมันเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันจะขึ้น this PC can't run Windows 11 เหมือนเดิมเลยครับ เพราะสเปคมันไม่ได้ครับ หันวิธีแก้ก็เหมือนกันครับ ผมจะให้วิธีการแก้ที่ง่ายๆ แบบ bypass ที่เราสร้างไว้ นั่นก็คือกด Shift ค้างไว้แล้วก็กด F10 ครับ ก็จะได้หน้าต่าง cmd command prompt ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า notepad ลงไปครับ notepad กด enter หนึ่งครั้งครับ ก็จะได้หน้าต่าง notepad ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นไปที่คำว่า file นะครับไปที่คำว่า open ไปเลือก USB ของเราครับ ที่เราสร้างไว้เห็นไหมครับ Windows 11 นะครับ underscore legacy คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นตรงคำว่า files of type ชนิดของไฟล์ให้เราเปลี่ยนเป็น all files ทุกชนิด ก็จะเห็นไฟล์ bypass ที่เราสร้างเอาไว้นามสกุล .reg นะครับ ดังนั้นเอาเมาส์ไปวางตรงไฟล์นี้ครับ คลิกขวาครับ เลือกคำว่า merge นะครับ เพื่อที่จะผสานนะครับ ดังนั้นมันก็จะถามว่าคุณต้องการจะทำจริงหรือเปล่า แล้วก็ตอบ yes ครับ เราไม่ได้มาเล่นๆนะครับ <laughs> กดโอเคต่อ และตรงนี้หน้าต่างนี้ก็กด cancel ปิดไปได้เลย กดกากบาทปิด Notepad ไปได้เลย แล้วก็กดกากบาทหรือพิมพ์ exit ออกจากหน้าจอ cmd command prompt ได้เลย แบบนี้ กลับมาที่หน้านี้ให้คลิกที่ลูกศรย้อนกลับไป แล้วก็กด next อีกที ดูว่าได้ไม่ได้ ผ่านแล้วเห็นไหมครับ แบบนี้แหละนะครับ มันก็ bypass ทุกอย่างไปหมดเลย แล้วให้กด I accept แล้วกด next ตรงนี้นะครับ เราจะลงแบบ clean ใหม่หมดจดจบสุดอย่างที่ช่างเขาว่านะครับ เราก็จะเลือก option advanced ตัวนี้ โอเคครับ พอมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ เราจะเห็น hard disk อยู่ 2 ลูกครับ ลูกแรกตรงที่เขียนว่า partition 1 เนี่ยนะครับ ก็คือลูกเป้าหมายที่เราจะลง Windows 11 นะครับ ลูกที่ 2 partition 1 เหมือนกันที่ผมเขียนระบุเอาไว้ว่า my data 2 เพื่อให้ไม่หลงลืมที่จะไปลบมันนะครับ ถ้าลบปุ๊บเนี่ยก็คือข้อมูลหายเลย อันเราจะไม่ยุ่งกับ drive นี้ เราจะไปยุ่งกับ drive ที่ 1 เนี่ยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดพื้นที่ 238.5 GB นี่แหละครับ แต่พอเราเลือกตัวนี้แล้วเราจะสร้าง partition เพื่อที่จะกด next เพื่อลง Windows เนี่ย มันกลับไม่ขึ้นปุ่มตัวนี้ให้นะครับ เพราะอะไรครับ มาดูข้อความนี้ครับ เครื่องหมายตกใจบอกว่า Windows can't be installed on drive 0 partition 1 มันลง Windows ใน partition นี้ drive นี้ไม่ได้ สาเหตุก็คือ drive นี้ partition นี้ hard disk ลูกนี้ มันเป็นแบบ GPT นั่นเองครับ ซึ่งมันเหมาะกับการลงแบบ UEFI ครับ ดังนั้นถ้าเราลงมาตั้งแต่แรกเป็นแบบ UEFI นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น GPT ถูกแล้วครับ แต่กรณีนี้เราต้องการลงแบบ Legacy ให้กับ BIOS คอมรุ่นเก่าแบบ Legacy ดังนั้นมันจะต้องไป convert เปลี่ยนจาก GPT ของ hard disk ก้อนนี้กลับไปเป็น MBR แบบเก่าแบบดั้งเดิมครับมาถึงตัวนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามีวิธีแก้ให้เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือกด Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็กด F10 เลยครับ โอเคไหมครับ ผมก็อาจจะพูดละเอียดหน่อยนะครับ เผื่อท่านที่ เป็นมือใหม่เข้ามาดูก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ หลังจากนี้เราจะใช้คำสั่งพิเศษครับ นั่นก็คือ diskpart ครับ สะกดพิมพ์ติดกันเลยนะครับ ก็คือ disk part diskpart แบบนี้กด enter ครับ จากนั้นใช้คำสั่งต่อครับคือ list disk นะครับ พิมพ์ครับ list เว้นวรรค disk เคาะ enter ครับ ก็ปรากฏว่ามันมี disk เสียบต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อยู่ทั้งหมด 3 disk นะครับ disk 0 disk 1 แล้วก็ disk 2 เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสนใจที่ disk 0 ครับ เพราะเป็น disk เป้าหมายในการลง Windows ของเรา สังเกตครับ มันจะมีดอกจันอยู่ตรงช่อง GPT ครับ แปลว่า hard disk ก้อนนี้เป็น GPT มันถึงลง Windows 11 แบบ Legacy ที่เราทำมาไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ไงครับ ส่วน hard disk ก้อนต่อมาเนี่ยมันก็ยังเป็น GPT ไว้เก็บข้อมูล อันนี้ก็โอเคแบบใหม่แล้วก็ใช้ GPT กันหมดแล้วนะครับ ส่วน disk 2 ก็คือตัวที่ 3 นะครับ 14 จิกนี่ก็คือ USB ของเรา เราสร้างแบบให้มันบูตแบบ Legacy มันก็เป็น MBR ไม่ใช่ GPT จึงไม่มีดอกจันเห็นไหมครับ โอเค มาถึงคำสั่งนี้ นะครับ ใช้ต่อเลยนั่นก็คือ select disk ครับ select select เว้นวรรคแล้วก็ disk ครับ disk เว้นวรรคครับ ตรงนี้เราจะเลือก disk 0 นะครับ เป้าหมายของเราก็ใส่เลข 0 ครับ แล้วก็กด enter ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง clean ครับ เลือกให้ถูกครับ ถ้าเลือกผิดข้อมูลหายอีกนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมเคยหายมาบ่อยแล้วนะครับ ใช้คำสั่ง clean ครับ clean นะครับ clean กด enter ครับ เขาก็จะบอกว่า diskpart succeeded in cleaning the disk clean เรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อย จากนั้นเรา convert มันให้มันเป็น MBR แบบดั้งเดิมครับ พิมพ์เลยครับคำสั่ง convert ครับ convert เว้นวรรคพิมพ์ MBR ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter ครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็เรียบร้อยครับ ก็พิมพ์ exit ออกจากหน้าต่าง command prompt ได้เลยนะครับ exit อีกทีนะครับ จบ นะครับ โอเค เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นหน้าต่างให้ delete กับ format ได้แล้วนะครับ เราก็จัดการ format มันเลยครับ แล้วก็กดโอเคครับ ให้เรากด new เพื่อที่จะสร้าง partition ให้กับเขาครับ แล้วก็กดโอเคครับ โอเคครับ เมื่อ format เสร็จนะครับ เราก็จะได้ partition มา 2 partition ใน hard disk ก้อนนี้นะครับ ซึ่งมันจะมี system นะครับกับตัวที่มีพื้นที่ให้เราลง Windows 11 ได้นะครับ เราก็เลือกตัวนี้นะครับ พื้นที่เต็มๆนะครับ 238.4 GB นะครับ แล้วก็กด next ครับ เห็นไหมครับ ก็ผ่านการ เช็คตรวจสอบ RAM Hard Disk TPM Secure Boot นะครับ ผ่านมาหมด จนมาถึงหน้าต่างนี้ก็แปลว่า Boot แบบ Legacy มาได้แล้ว นะครับ แล้วก็ Clear Hard Disk เป็นแบบ MBR แล้ว นะครับ แล้วก็ลง Windows 11 ได้แบบนี้นะครับ จากนี้เราก็ทำได้อย่างเดียวคือรอครับ อย่างที่บอกครับคำแนะนำถ้าเปลี่ยนเป็น SSD ได้จะดีมาก ความเร็วจะสูงขึ้นนะครับ ดีขึ้นลงแป๊บเดียว ไม่เหมือนสมัยก่อนนี่ลงกันเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังมีนะครับ ช้ามากนะครับ แต่สมัยนี้ถ้าเป็น SSD เนี่ยมันก็จะไวปื๊ดเลยนะครับ ผมก็ไม่ตัดคลิปนะครับ ก็ให้ดูกันสดๆไปเลยว่าลงแบบ Legacy Boot แบบ Legacy Clear Hard Disk แล้วลงแล้วใช้งานได้จริงไหมนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางกับ ท่านที่หาอยู่นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ถอด USB ออกนะครับ เครื่องจะได้ไม่ต้องไปวนบูสต์ที่ USB นะครับ หรือไม่ท่านก็ต้องกลับไปเซตให้มันอ่านจากฮาร์ดดิสก์นะครับ อย่าให้มันบูตจาก USB อีกรอบนะครับ ไม่งั้นก็จะวนกลับไปให้ติดตั้งอีกรอบแล้ววุ่นวายนะครับ โอเคครับ หน้าต่าง Windows 11 โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย ทดสอบให้เห็นๆเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ แนะนำเหมือนทุกครั้งนะครับ คือให้ถอดสายแลนหรือทำอินเทอร์เน็ตออกก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับการอัปเดตนะครับ มันจะได้ไม่ต้องถามให้เราอัปเดตนั่นนี่นู่นนะครับ แล้วก็กด yes ครับ ภาษาก็เป็น United States อยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็กด yes ต่อไปได้เลยครับ จากนั้นให้กด skip ครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตครับ ก็บอกไปเลยว่า I don't have internet นะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า continue with limited setup ตัวนี้เราก็พิมพ์ชื่อที่เราชอบลงไปครับ เราจะพิมพ์ชื่ออะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ กด next ครับ รหัสก็ยังไม่ต้องใส่ครับ กด next ได้เลยครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะไม่เปิดอะไรมากมายนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็ปิดไว้ก่อนครับ จะไม่ต้องเปิดอะไรให้วุ่นวายนะครับ กดแค่ location พอนะครับ ใครจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหากด accept ครับ Say hi มาแล้วนะครับ ลองมาดูครับว่าหลังจากที่ลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ใช้ได้ไหมนะครับ เจอปัญหาอะไรไหม ลงเสร็จใหม่ๆนะครับ โอเค มาถึงตัวนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็คงจะเห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะลงได้นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของท่านสเปคไม่ได้ขี้เหร่มากก็แนะนำเลยครับ เราลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ โอเค คลิกปั๊บตอบสนองปุ๊บแบบนี้ดีหน่อยนะครับ เห็นครับ มานะครับ this PC ครับ ข้อมูลผมก็ยังอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่เขาใช้เท่าไหร่ครับ ลงเสร็จใหม่ๆนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ จาก 237 GB นะครับ เหลืออยู่ว่างอยู่ 216 GB นะครับ ก็ใช้ไปประมาณเท่าไหร่ครับ 21 กิกนะครับ 21 กิกนะครับ โอเค เนาะ จากนี้ไปท่านก็ไปอัปเดต driver อัปเดต Windows แล้วก็ลงโปรแกรมตั้งค่าการใช้งานต่างๆที่ท่านชอบนะ ให้เป็นสไตล์ของท่านนะครับ ก็ถือว่าจบการทดลองนะครับ สรุปว่าก็ทำได้อย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ